นี่จ้ะเพื่อนๆอ่อมสามชั้น กวางตุ้งจ้า ใส่ผักชีลาวหอมๆด้วยจ้า มาจ้าเพื่อนๆวันนี้มาทำ แกงอ่อมใบอะไรเนี่ย กวางตุ้งจ้า เป็นอ่อมหมูสามชั้นนี่จ้ะผักของเราก็มีแค่นี้แหละจ้ะ ผักชีลาวงามๆเลยจ้ะ วันนี้เป็นอ่อมหมูสามชั้นจ้ะเพื่อนๆ เราใส่เครื่องลงไปคั่วเลยจ้ะ มีอะไรเนี่ย ตะไคร้ หอมกระเทียมพริก โขลก เดี๋ยวเต่าใส่กะปิลงไปด้วยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหยดหยดน้ำมันลงไปสักหน่อยเราจะคั่ว พริกแกงให้หอมก่อน เราคั่วเครื่องให้หอมเลยจ้ะ เครื่องหอมแล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยจ้ะ เราจะอ่อมใส่ข้าวคั่วด้วยจ้ะเพื่อนๆจะได้หอมๆ คั่วให้หมูตึงๆเลยจ้ะ หมูเริ่มตึงๆแล้วใส่น้ำล้างครกลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เฮ้ย แสดงว่า อร่อยแล้วจ้ะหอม จามแล้ว เดี๋ยวต่อเติมน้ำลงใส่พอท่วมหมูพอจ้ะ เราทำกินแค่นิดหน่อย นี่จ้ะแล้วเดี๋ยวปล่อยให้หมูสุกก่อนจ้ะเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกัน ตอนนี้หมูเลยเต่าก็เริ่มสุกแล้วนะจ๊ะยายเต่าใส่ น้ำปลาร้าไปประมาณ สามสี่ ช้อนโต๊ะจ้ะ โอ้ย ใส่มะเขือลงไปก่อนเลย มะเขือนี้สุกยากอยู่ ใส่ก้านต้นหอมไปก่อนสุก ช้า เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กวางตุ้งกันเลยจ้ะเพื่อนๆน้ำเริ่มงวดแล้ว น้ำแห้งไปเติมซะหน่อย แล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยจ้า ต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวของเรา ผักชีลาว งามมากๆเลยจ้ะ กดให้มัน ไม่มีใบแมงลักจ้ะ เราใส่แค่นี้จ้ะ อ่อมของเรา โอ้น้ำมันน้อยไปมากเลยจ้ะเพื่อนๆ เติมเติมอีกหน่อยนึงเดี๋ยวพอใส่ข้าวคั่วแล้วมันจะ ข้น นี่ ใส่ข้าวคั่วหน่อยจ้ะมันจะได้หอมหอม หอมแน่นอน <laughs> น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆ อ่อม กวางตุ้งใส่ สามชั้นจ้า นี่จ้าเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่น่ากินไหมจ้าเพื่อนๆ นี่จ้า